รู้สึกที่เป็นคู่คู่อย่างตรงกันข้าม บวก ลบ บวกทำให้มากลบทำให้น้อย positive หรือ negative ก็แล้วแต่จะเรียก ดีกับชั่วก็ตรงกันข้ามบุญกับบาปก็ตรงกันข้ามสุขทุกข์ก็ตรงกันข้าม แพ้ชนะก็ตรงกันข้ามฟูฟูแฟบแฟบก็ตรงกันข้าม กำไรหรือขาดทุน ก็ตรงกันข้ามการได้มาหรือการเสียไปก็ตรงกันข้าม แม้แต่นรกกับสวรรค์มันก็ตรงกันข้าม สวรรค์เป็นบวกนรกเป็นลบ คู่คู่ตรงกันข้ามเหล่านี้ ในบาลีเรียกว่า โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง ความ เพ่งเล็งที่จะได้ และความโทมนัสขัดใจ ในโลกนี้ ความหมายก็คือบวกลบนั่นเอง อภิชฌาบวกบวก ได้มาก็ดีใจก็ยินดีก็เพ่งเล็งก็หลงไหล โทมนัสก็ขัดใจน้อยใจและเป็นทุกข์เป็นของที่มีอยู่ในโลก จึงเรียกว่ามีอยู่ในโลก มันทำให้เกิดความ ดีใจเสียใจ ยินดียินร้าย ต้องหัวเราะหรือร้องไห้ แล้วแต่มันจะเป็นบวกหรือเป็นลบ ที่ท่านจัดไว้เป็นโลกธรรมก็มีสี่คู่ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มี นินทามีสรรเสริญเรามีสุขมีทุกข์ล้วนแต่เป็นคู่ตรงกันข้ามนี่เรียกว่า บวกหรือลบ ความเป็นบวกหรือความเป็นลบ ที่จะครอบงำจิตใจคนมีอารมณ์อยู่ในโลก เพื่อให้เป็นบวกและเป็นลบ